มาแต่งรูปง่ายๆ สวยๆ ลง IG แบบนี้กันค่ะทุกคน ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้วิวด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะวิวใช้เป็นแอป Meitu นะคะ ก็คลิกเข้าไปที่แอปได้เลยค่ะ หลังจากที่กดเข้ามานะคะ ก็เลือกหนึ่งรูปที่เราต้องการจะให้เขาเนี่ยทำการคัตเอาท์ให้เราค่ะ มองที่ด้านล่างนะคะ หาคำว่าคัตเอาท์ค่ะ คลิกเข้ามานะคะ แล้วระบบก็จะทำการประมวลผลให้กับเรานะคะ ให้เราคลิกตรงคำว่าพื้นที่ใหม่ค่ะ หลังจากคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็ลากเส้นตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ว่าจะให้เขาเนี่ยทำการคัตเอาท์ตรงช่วงไหนให้เรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการระบายสีนะคะ ระบายระบายลงไป ระบบเขาจะคำนวณให้อัตโนมัติค่ะ ตรงไหนที่เกินออกมาเราก็สามารถที่จะกดยางลบแล้วก็ลบได้นะคะ เรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็มาตรงที่ลากเส้นค่ะ คลิกแล้วค่ะ เขาก็จะมีเส้นให้เราเลือกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยชอบแบบไหน อันนี้ของวิวนะคะ วิวเลือกเป็นแบบนี้ แล้วก็กดเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดตรงพื้นหลังได้เลยค่ะ ก็เลือกพื้นหลังที่เราต้องการนะคะ อันนี้วิวเลือกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะย่อขยายรูปได้ด้วยนะคะ แล้วก็จัดวางตามตำแหน่งที่เราเนี่ยต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยเราก็กดตรงเครื่องหมายถูกด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเราจะลง IG เราก็ต้องตัดให้รูปเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็กดแก้ไขแล้วก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการมุมไหนนะคะ หลังจากนั้นเรามาเติมข้อความโดยการกดตรงข้อความนะคะ แล้วเขาก็จะมีเทมเพลตแล้วก็รูปแบบให้เราเลือกเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเลือกแบบไหนก็สามารถลองเล่นกันดู แล้วก็ปรับใช้กันดูได้เลยนะคะ มีเยอะมากๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวคิดว่ามันสะดวกมากๆเลย แล้วก็มันน่ารักนะคะ มีสติกเกอร์ให้เราเลือกใช้เนี่ยเยอะมากๆเลย แต่งออกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน น่ารักมาก